นี่ก็เป็นไรแดงอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับ ผมก็เอามาใส่ถังนะครับ แล้วก็เติมน้ำเขียวลงไปนะครับ ก็ทีแรกก็เป็นน้ำใสนะครับ เราก็เติมน้ำเขียวลงไป ให้เป็นอาหารให้กับไรแดงนะครับ รอให้มันขยายตัวเยอะ แล้วค่อยเอาไปขยายต่อในภาชนะอื่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โพนสว่างฟาร์มปลากัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีการเพาะไรแดงนะครับ จากไข่ไรแดงที่เราซื้อมานะครับ ก็ สำหรับวิธีการเพาะนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ เราได้ อ่าอันนี้ก็คือ ซองนะครับ ซองที่ใส่ไข่ไรแดงมานะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะสั่งซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ขอจากเพื่อนด้วยกันมานะครับ เพื่อนที่อยู่ในวงการปลากัดนะครับด้วยกัน ทีนี้ วิธีการเพาะไรแดงทำยังไงนะครับ การเพาะกับการขยายนี่คนละอย่างกันนะครับ การเพาะก็คือการทำให้ไรแดงที่อยู่ในไข่นะครับ ฟักมาเป็นตัวนะครับ แล้วเราค่อย ทำการเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สำหรับวิธีการเพาะนะครับ ก็คือง่ายๆครับ นี่ครับ เราก็ใช้แค่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ สองอย่างนี้ครับก็คืออันนี้คือไข่ไรแดงนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ วิธีการนะครับเราก็แค่เอา ไข่ไรแดงนะครับ เทลงในแก้วน้ำนี้นะครับ จะเป็นภาชนะขนาดไหนก็ได้นะครับ จะใหญ่จะเล็กก็ได้ให้มัน พอดีกับไข่ที่เรามีนะครับ โอเคครับ ก็ ง่ายๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ ไข่ไรแดงที่ได้มานะครับ ผมก็เทลงใส่นี่เลยครับ พอดี ก็จุ่มอย่างนี้เลยครับ ไม่ได้ยากอะไรครับ แล้วก็สำหรับการฟักตัวของไรแดงนะครับ มันก็จะเป็นระยะเวลาตามปกติทั่วไปก็คือ สามวันนะครับ จากไข่กลายเป็นตัวนะครับ ก็ จะเป็นเวลาเดียวกันนะครับ ช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราเลี้ยงด้วยน้ำเขียวแล้วเกิดการขยายตัวนะครับ เห็นน้อยๆนี่เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมไป เติมน้ำก่อนนะครับ ไข่ไรแดงมีขนาดขนาดเล็กมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่ คนนะครับให้ไข่มัน โดนน้ำนะครับ หาอะไรคนก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ นะครับปล่อยทิ้งไว้สามวันนะครับหรือไม่ก็จนกว่าไรแดงจะฟักเป็นตัวนะครับ ตั้งไว้ในที่ร่มนะครับแค่นั้นเอง หลังจากที่ ไรแดงออกจากไข่เรียบร้อยนะครับเราก็ถึงค่อยให้น้ำเขียวนะครับ สำหรับวิธีการให้น้ำเขียวนะครับผมจะให้โดยการหยด หยด หยดเป็น หยดให้เป็นช่วงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับวิธีการเพาะไรแดงนะครับ เราก็แค่เอาไข่มาใส่ในน้ำแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับแล้วเราก็ คอยสังเกตนะครับว่าไรแดงเกิดเป็นตัวหรือยังนะครับ โดยทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ ครับผมสำหรับการ เพาะไรแดงก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ เพื่อนๆที่ได้ไรแดงมาก็ ใช้วิธีนี้กันนะครับก็คือเอาไข่ไรแดงนะครับ เทลงในน้ำเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะทำการเพาะไรแดงขายนะครับ ก็ต้องรู้จักวิธีการในการจัดเก็บไข่ไรแดงด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ